สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jackie Game อยู่กันในเกม The Sims สี่ กับ The หนึ่งร้อย Baby Challenge EP ที่ สิบสอง แล้วนะครับ วันนี้มาเปิดคลิปด้วยลูกของเราเฮนรี่ที่หน้าเหมือนกับ Jin มากเดี๋ยวเรา <laughs> เอ้ย เออเอ้ย เฮ้ย กล้วยลอยอยู่กลางอากาศ <laughs> อะไรกันวะเนี่ย แล้ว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 ทุกคนมาทำอะไรที่บ้านของเรา อืม จูบสั่งจูบรา จ้ะ แล้วกล้วยมันมาค้างอยู่กลางอากาศได้อย่างไร ทุกคน ทุกคนจำตอน EP สิบ ได้ปะ ที่เรามี อ่า พี อาร์ หรือ เอช อาร์ อะไรของเราอะจะให้เขาใส่ชื่อเราในรายชื่อปาร์ตี้สุดหรู เราจะไปปาร์ตี้กัน อ๋อ เราไม่ได้จ้างพี่เลี้ยงเด็กแต่เราจ้าง butler butler ก็ดูแลลูกเราให้หรอ ไม่ผิดกฎ ไม่ผิดกฎ เพราะเราไม่ได้จ้างพี่เลี้ยงเด็ก เราจ้าง butler โทรให้แผนก พี อาร์ ใส่รายชื่อเราเข้าไปในแขกงานเลี้ยงปาร์ตี้สุดหรูกัน นี่ไง เข้าไปอยู่ในรายชื่อแขกคนดัง อ่า อยากกระทบไหล่คนดังรายอื่นงั้นสิ Jin ฉันจะส่งที่อยู่ให้ทางโทรศัพท์นะ รีบไปล่ะ แล้วเราต้องไปยังไงอะ เอ้ย แล้วตัวละครเรา อ๋อ ไปเองแล้ว อ๋อ อย่างนี้เหรอ อย่างนี้เองเหรอ คือเราไม่รู้อ่ะ อุ้ย คุณลูกเราเป็นสิว ลูกเราเป็นสิวอะต้องทำยังไงอะ ใช้ cleanser ล้างหน้าไหม ใช้ cleanser ล้างหน้าเลย โอ้ย ไม่ได้ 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 เป็นสิวไม่ดี เดี๋ยวใช้ cleanser ล้างหน้าทำไมมันต้องปะแป้งด้วยเนี่ย เอ้ย cleanser หรือใส่แป้งพับ <laughs> ดื่มน้ำล้างหน้า โอเค ดื่มน้ำ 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 ดื่มน้ำให้เยอะๆนะ เราไม่ได้เลี้ยง เราไม่ได้จ้างพี่เลี้ยงเด็กนี่ เรามี butler ก็คือพ่อบ้านคนนี้ พ่อบ้านก็ดูแลลูกเรา เราไม่ได้ทำผิดกฎใช่ไหม เออ ไม่ได้ทำผิดกฎเนาะ <laughs> เขาเป็น butler เขาไม่ได้เป็นพี่เลี้ยงเด็ก ตามมาแหละคุณ ไอ้ ไข่ไก่ ไข่ไก่อยู่ข้างนอก งั้นเดี๋ยวผมจะ จะตั้งโต๊ะขายของไว้หน้าบ้านด้วยเนาะ โอ้ย มันกดไม่โดนสักทีว่ะคุณ เออ อ่ะ เอาใส่ในกระเป๋าลูกก่อน ก็เอามาใส่ในนี้ เดี๋ยวผมจะตั้งโต๊ะขาย ขายของไว้หน้าบ้าน แล้วก็เอาผลิตภัณฑ์จากเล้าจากฟาร์มของเราออกมาขาย มาเก็บไข่ไก่ หรือว่ากดขายเลยดีวะคุณ แบบไข่ไก่อะทำความสะอาดคอกว่ะ มา ตอนนี้ฤดูหนาวแล้วนะ แต่ฝนก็ยังตก เดี๋ยวหิมะตกแน่เลยอะถ้าฝนตกอะ คือโดยปกติแล้วมันน่าจะเป็นประมาณนั้นนะ คือถ้ามีถ้ามีฝนในฤดูหนาวแบบต่างประเทศอะเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งฝนก็จะตก เอ้ยไม่หิมะก็จะตก อืม ไม่ไปเราไปงานเลี้ยงนานจัง เฮนรี่พบอะไรบางอย่าง สุดยอดปุ๋ยคอกยังไงล่ะ อ๋อ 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 ลูกเราเจอปุ๋ย อ่ะโอเค กระตุ้นให้พืชเติบโตว่ะ โอเค กระตุ้นให้พืชเติบโต ผมไม่รู้นะว่าถ้าชนะ ชนะรางวัลพืช พืชผลใหญ่ในเกมนี้เราจะได้อะไร ผมไม่เคยแข่ง <laughs> เพราะแบบผมมาเล่นแบบว่าเล่นปกติอะผมก็เล่นแบบมโนชีวิตตัวเองเนาะ กับคนที่เราแอบชอบในชีวิตประจำวันนะครับ ชอบสวนที่สุดเลย โอเคลูก เอ้ยเดี๋ยว ชุดนี้เราไม่ได้แต่งหน้าให้ลูกเหรอ ทำไมปากซีดจัง อาจจะลืมแต่ง อาจจะลืมก๊อปเครื่องสำอางมา โอ้โห บัตเลอร์มาเดินมาดูแลเลยอะ คุณมันไม่ได้ บัตเลอร์ไม่ได้จัดอยู่ในประเภทพี่เลี้ยงเด็กเนาะ ถือว่าโมฆะ <laughs> ถือว่าโมฆะละกันนะครับ มามามา เราให้ลูกเราดูแลสวนไป ซ้อมไหมลูก เดี๋ยวตอนไปเป็นทหารน่ะ ลูกได้ทำกว่ามากกว่าดูแลสวนนะลูกนะ เฮ้ย โจรหางฟูจิ้งจอกกำลังย่องเบาแถวบ้านคุณ พาแม่ไก่ไปหลบ แล้วหยิบไข่ไก่ไปซ่อนเร็ว เฮ้ย หยุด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  หยุด อย่ามาขโมยไข่ฉันนะ ขอร้องให้หยุดเร็ว หยุด เราไม่ เราแบบ เราอยาก เรายังอยากเป็นมิตรกับเขานะ หยุดเธอ ชื่ออะไรโนเอล หยุดเถอะนะโนเอล อย่าทำแบบนี้เลย ไก่เราเราอุตส่าห์เลี้ยง ร้องเพลงให้โนเอลฟัง โนเอลหยุดโนเอล งั้นก็ไล่เลยแล้วกัน โอเค งั้นเดี๋ยวเราร้องเพลงให้ฟังนะโนเอล มามาร้องเพลงให้โนเอลฟัง เป็นไง
Durf na Lorenzi,
โอ้โห
Warba Speedle Gat,
อะไรนะ สโนไวท์ปะที่มันร้องเพลงให้สัตว์อะ
Na la Shupsi, Dreba Subarin,
เวอร์มาก มีนกบินมา
Sula Mitzi Fuitsi Speedle, When Soup Sabata
เฮ้ยน้อง น้องหอนรับด้วย วิโนเอลชอบ โนเอลชอบ โอเค โนเอลไปนอนละ ว้าย สโนไวท์เวอร์ คุณผู้ชม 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 ทำความสะอาด เราเปลี่ยนชื่อวัวได้นะ วัวลายจุด งั้นเปลี่ยนเป็นชื่ออะไรดี วัวชื่ออูเมะนะ โอเค ทำความสะอาดอูเมะรีดนม โอเค เดี๋ยวให้ลูกรีดนม เป็นไรอะมึนงง งานสังสรรค์อย่างหนักหน่วง <laughs> ไป ไปอะไรนะ เขาเรียกว่า ไปร่วมปาร์ตี้กับเหล่าดาราคนดังมานะครับ กลับบ้านมาก็ไม่ไหวแล้วเหนื่อย มาทุกคนลูกเราโตแล้ว ข้ามมาวัยนี้เลยนะ เออ เฮ้ย อะไรอ่ะ สี่พัน สี่พันห้า สี่พันห้า กับที่ดินแบบนี้นะนะ โห ภาษีที่ดินโคตรแพง อยู่กลางป่ากลางเขา แต่ค่าไฟแค่หก น้ำประปาสิ อะไรกันวะเนี่ย ทำไมมันแพงจัง แต่คนดูหมั่นไส้แล้วนะ บ่นแพงแพงแต่ดูเงิน <laughs> บ่นแพงแพงแต่ดูเงินเสอะไรอย่างเงี้ย โอ้ บัตเลอร์นี่แม่งทำทุกอย่างจริงว่ะ นี่แหละ นี่แหละ ให้ขนมว่ะ เราไม่มีขนมวัว เราต้องซื้อใหม่หรอ ทำความสะอาดไป นอนวัวนอนวัว ชื่ออูเมะนะ ไป ทำความสะอาด ระยะที่สองในอีกสิบชั่วโมง เราออกไปเที่ยวบ้างดีกว่าเนาะ ช่วงนี้ไม่มีงานเทศกาลเลยเลย เหมือนจะไม่มี ทำความรู้จัก ไม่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 เรียนจ้า ถ้าเรียนเรียนนานแล้ว อาบน้ำอย่างคล่องแคล่ว ดูเหมือนคุณยังไม่จำเป็นต้องการใช้บริการฉันนะ อ๋อ บริการแม่บ้าน เออ เรามีบัตเลอร์อยู่แล้วนี่หว่า นอนหลับ เดี๋ยวของีบอีกสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคุณ เดี๋ยวจะพาออกไปเที่ยวข้างนอก ไม่รู้ว่าไปที่ไหน เดี๋ยวขอนอนก่อน เฮ้ย อะไรอ่ะ ผู้ชายมา มาเที่ยวกับเราทำไมแต่งตัวแบบนี้ล่ะ
Ah, yeah.
ไปแล้ว ไปนั่งชิงช้าสวรรค์กัน
Pakyoin, Limya.
ไปนั่งชิงช้าสวรรค์กันไหมครับ เดี๋ยวผมออกตังค์ให้ มันก็ต้องแง่อยู่แล้ว ว่าเราต้องเป็นคนจ่าย ถ้าเรารักผู้ชายเราต้องทุ่มนะ แม่บุญทุ่ม อืม เจนั่นเดินหน้าบึ้งมาเลย ไม่สนุกเหรอ แล้วเครื่องเล่นเกม เกมนี้ก็คือแบบ Rabbit Hole ตลกมาก จีบคนนี้ก่อนเลยคุณ ท้องอยู่เราก็จะไม่หวั่น
Vanya Mooks.
เราต้อง เราต้องรีบเตรียมสต็อกไว้เผื่อคนต่อไปเลย โอ้ยโอ้ย
Mara.
จิน จินอย่า จิน จินอย่าทำแบบนี้ โอ้ย เขาโกรธเราแล้ว โอเค เลิกก่อน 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 จินเราไม่ได้ชอบ ช่างมันไหนๆก็มาละ กิน กินชานมไข่มุกหน่อย
Rami.
สั่งอาหาร เอาไม่ใช่ไม่ใช่ สั่งเครื่องดื่ม ชานมไข่มุก
Ukwa.
ไป ไหนๆก็มาแล้วนะคุณ ก็เที่ยวเล่นสักแป๊บหนึ่ง ทำไมจินถึงทำแบบนั้นน่ะ
Glorme Hopatu.
เขาอุตส่าห์จะจูบ จินเราไม่จูบเขาอะ โอเค มาลื้อฟื้น
Nava.
จิน พอเขาจะกอดคืนจินไม่เอาอะ
Sninchida. Kelu Pizoi Bove. Febene Maccabe.
โอ้ยไม่ได้ละ กลับบ้านก่อน คุณ
Chafini Nobe.
ไม่ได้แล้ว เสียแบบเสียความสัมพันธ์หมด คือเราไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับจิน ทำไมจินถึงเป็นแบบนั้น ขับถ่ายก่อน น่าจะ น่าจะอยู่ในภาวะแบบแพ้ท้องอยู่มั้ง ก็เลยแบบ อืม คิดอะไรไม่ออก ส่วนลูกเราขาดแคลนความสนุก ขาดสุขาอนามัยแล้วก็ง่วงเนาะ ใคร พ่อ พ่อโทรมา ไปดูดอกไม้ไฟที่งานเทศกาลขำขันและปั่นป่วนกันเถอะ ได้ยินมาว่าเป็นโชว์จุดดอกไม้ไฟที่เยี่ยมที่สุดในเมืองแล้ว พ่อผมพาแม่ไปด้วยได้ไหมครับ เดี๋ยวผมพาแม่ไปด้วย แฮนแฮน <laughs> เฮ้ย หยุด ในดงนี้แหละ เราต้องได้มาอีกสักคนหนึ่ง ช่างไฟเกรด A It's so big ฟาส คนนี้แหละ สไปเอล คนนี้แหละ
Yanshi.
โอเค พ่อลูกเขาคุยกันอยู่ แนะนำตัวแบบ
Chima Kabij.
เป็นมิตร ไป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  ช่างไฟในตำนานงี้ว่ะคุณ โอ้ยแล้วบรรลัยมาก มากับพ่อของลูก
Da.
ทำไงดีวะ
Killing.
ทำไงดีคุณ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหยุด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 ก่อน หยุดเลย หยุด หยุดความสัมพันธ์ไว้ตรงนั้นก่อน
Oh, Henbei.
ผัวเผลอแล้วเจอกัน
Yishla Henbei?
โอเคโอเคจูบก่อน เติมความหวาน คือตอนไปไหนมาไหนคนเดียวทำไมไม่เจอวะ แล้วมาเจอตอนมากับแฟนน่ะ มาพร้อมหน้าพร้อมตาเลยสามคนพ่อแม่ลูกเนี่ย ถ้าไปจีบมันก็จะข้ามหน้าข้ามตาไป แล้วไหนจะลูกเราอีก ตายห่ากันพอดี อืม เครียด อืม แล้วลูกเราไปนั่งประชุมกับเขาอีก มีอะไรให้กินบ้างเนี่ยงานพลุ อันนี้น่าจะเป็นอาหารเวียดนาม เอาไม่ อาหารอะไรเป็นอาหารอะไร อันนี้น่าจะอินเดียปะ ไม่ก็อาหรับ อยากกินแกงกะหรี่ ต่อราคา เงินตั้งเยอะนะ แต่ต่อราคาอยู่ เขาเป็นคนขี้เหนียว
Abswars in a
อืม ลดราคาให้หน่อยได้ไหมครับ นะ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  yes ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทาจีนคืออะไรอ่ะ เอามามามา เอามาลอง ดารามาเหรอ ยายนี่เนี่ยนะ สามดาว ชิ
Noi.
สามดาว เจอเลย อะไรคือทาจีนหน้าตามันเป็นแบบไหน เดี๋ยวคุณขอดูหน่อย นี่เหรอทาจีน มันคืออะไรอ่ะ ดูไม่ออก ดู ดูไม่ออก <laughs> ช่างเหอะ
Ah.
เฮ้ยแฟนคลับเรา นักเต้นตัวยง
Doomba Yakalao.
อืม เอาเหอะ ชาแมนท่า ชาแมนท่านี่ลูกเรานี่ อืม มาในไหนลองดูซิ การปล่อยวางของจิน เริ่มจุดพลุแล้วเหรอ มันผมได้ยินเสียงอะไร หรือหูแว่วเอง อ๋อ เสียงไฟจากอีนี่ จะบ้า เป่าฟองสบู่ ปูนปูน สูดแล้วก็เป่า ใช้ได้ ใช้ได้ มาแล้ว ว้าย สวยมาก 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 มาดูพลุก่อนจิน อุ้ย สวย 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 แบบวิวเมืองเลย แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูเต็มจอ เนี่ย สวยมาก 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 สวยนะ อ่ะ ทุกคนดู ดู ดู ดูพลุกันยาวๆไป เดี๋ยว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 
Priya Slacka.
เพิ่มเข้ากลุ่มก่อน
Kiva Lava.
แล้วก็กดเดินทาง เดินทาง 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 เดี๋ยวก่อนนะ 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 ไอ้คนคนนั้นไปไหนแล้วอะ ก่อนอยู่ไหนเนี่ย อันนี้นี่นี่ช่างไฟ ตอนนี้ลูกอยู่กับพ่อตรงนี้ โอเค ไป มาทิ้งพ่อกับลูกให้อยู่ด้วยกันแล้วเราก็พาผู้ชายกลับมาบ้านเก๋ๆ อุ๊ย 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 เอาละ เอาละ เอาละ
Yibs, Yibs, Tombra.
ขอจูบมือเลย จะได้ปะ
Marobi.
อ่ะ จบ
Oh,
แค่นี้มันก็จบแล้วคุณ
Tanoba.
แค่จูบมือได้อะ
Oh. Mwah.
มันก็จบแล้วปะ
Marobi.
บ่งบอกเลยนะว่า Jin ชอบ หุ่นประมาณนี้
Boy.
กับ
Hotayape Arena
กับคนเมื่อกี้
Mel.
คือปฏิเสธเขาทุกอย่าง เนี่ย เจฟเนี่ย
Wow.
แต่พอมาคนนี้คือแบบ โอ้ย หัวเราะชั่วร้ายเวอร์ แต่กับคนนี้นี่คือแบบ
Rita. Grump.
อันนี้เขาทุกอย่างเลยนะ เออ มามามาทำสงครามหมอน ทำสงครามหมอน ปลดล็อกประตูก่อน ปลดล็อก
Robus
มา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  มาทำสงครามหมอนกัน
Jewel.
เสร็จแล้วก็ล็อกประตูสิจ๊ะ ทุกคนยกเว้น Jin
Whoa. Womberg.
Jin น่ะ ชอบคนหุ่นแบบนี้แน่เลยอ่ะ คือแบบ หุ่นแบบนี้นี่คือแบบจีบง่ายมาก ไม่เล่นเนื้อไม่ถือตัวอะไรกับเขาเลยนะ
<laughs> Oh,
แต่พอเป็นคนนั้นอ่ะ โอ้โห เล่นตัวกับเขาสุดๆ
Sharu. Flohane Komple Espa Scoob.
ทำไมขอจูบแรกแล้วเขาไม่ให้อ่ะ
Pana Harnip.
มามามา เดี๋ยวขอจูบแรกกับเขาหน่อย จูบ
Oh, <laughs>
นั่นแหละ
Kaluba.
จีบ
Ooh. Burl.
เสี่ยวเกี่ยวรัก จูบ แล้วใครมาโทรมาหาลูกเราเยอะจัง
Bawa? Yeah. Ah. Seven A.
โห ลูกเราง่วงมาก แล้วเดี๋ยวลูกต้องไปโรงเรียนปะเนี่ย ใช่ ให้ลูกไปนอนก่อน โอเคมันพยายามวู้ฮู้ได้แล้วนะ เอ้ยวู้ฮู้ได้ละ เดี๋ยวเราจะขับถ่ายเนาะ คือเอาผู้ชายมาขังไว้ที่บ้านเลยนะ คือผู้ชายมาขังไว้ที่บ้านเลยอ่ะคุณ หิว หิวก็กิน กินเสร็จแล้วก็หลับ ก็คือเอาผู้ชายมาขังไว้ที่บ้านเลยช่ำๆ โอเค เราจะซื้อตู้เย็นอันเล็กไว้ตรงนี้แป๊บนึงนะ คือถ้าผู้ชายหิวก็ให้ผู้ชายหยิบไปได้เลย เอ้ยแล้วเดี๋ยวผู้ชาย ผู้ชายไม่เปิดกับข้าวในตู้เย็นกินแล้ว ต้องเอาออกมาวางให้ เอ้ยจิ้งจอกมาแล้วโนเอล โนเอลมาแล้ว ดูโนเอล รดน้ำต้นไม้ด้วยไหมเนี่ย ไม่มีมีแต่ให้ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ย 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 เสร็จเรียบร้อย นี่แหละนะ ชีวิตประจำวันของสาวชาวไร่ป๊าดอะไรกันเนี่ย เยอะมาก อีกเก้าชั่วโมงระยะที่สามแล้วเนาะ ไปไปดูโนเอลกัน โนเอลทำอะไรอะโนเอล โนเอลจะสวบไก่แล้วเหรอ โนเอลจะสวบไก่แล้วเหรอ โนเอล โนเอลหยุด
Frispa.
โนเอล อย่าสวบไก่แล้วนะ โอ้ยมาเสนองานไม่เอาจ้า ฉันไม่รับข้อเสนออะไรทั้งนั้นน่ะ เข้าใจไหม โปรยอาหารแถวนี้ ทำความสะอาด โอ้ย เติมอาหารในคอกก่อน ก็ทำความสะอาดคอก ก็ให้อาหารอูเมะ เฮ้ย สาวชาวไร่คุณ เหนื่อยเนาะ
Loney.
วันๆ
Oh.
แค่เคลียร์แบบความต้องการของตัวเองก็เหนื่อยพอละ มาอันนี้ของสัตว์อีก เอ้ย วาดรูปก่อน แต่วันนี้อากาศดี <laughs> ฝนไม่ตก มามา มาวาดรูปกัน วาดภาพแนวนามธรรมเนาะ ว่าวันนี้วาดสักสองรูปแล้วกัน เดี๋ยวความโด่งดังเรามันจะไม่ไปถึงไหนสักที เนี่ย มันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย คนถึงเวลาคลอดลูกแล้ว เรามารุ้นกัน ว่าจะได้แฝดหญิงหรือแฝดชายหรือยังไง ไป ไปจ้า เตรียมลุ้น เตรียมลุ้น เดินมาก็ลูกสาวเลย แอมเบอร์ มาคนต่อไป โอ้ย ลูกคนเดียว
Ah, Nubu.
ไม่ติดแฝดว่ะคุณ เดี๋ยวดูก่อนนะ เราก็ตั้งค่าปณิธานที่ดีนะ ไม่ติดแฝดอ่ะ ไม่ติดแฝด เสียใจจง คือทุกคนเอาจริงนะ ผมลืมว่า <laughs> เด็กคนนี้เป็นลูกกับใคร แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวดูก่อน เป็นลูกกับใครอ่ะ ชาติชาย ชาติชายให้ลูกสาวเรานะ เอ่อ เพราะฉะนั้น ช่างไฟเกรด A ก็ ชวนมาเที่ยวเล่นที่นี่จ้า
Arnuk. Arnuk.
มาไหม
Flix. Yaberno Darza. Gachoy?
เฮ้ย จะรีบไปเดี๋ยวนี้ เฮ้ย อันนี้ใครอ่ะ ทอเบเล่ อู้ แย่ละ คุณทอเบเล่มาบ้าน โอ้ จังหวะนรกอีกแล้ว อ่า พยายามไม่ลูกกับช่างไฟเกรด A ไป
Revolfa Globum.
ไปไหมไปไหม ไปมีลูกกันไหม
Miz Chor.
เขารู้สึกมีเสน่ห์อยู่ด้วย
Oh, Yadaboo.
ต้องได้แล้วล่ะ
Lomish. Anquam Rebol. Lovo Kenneth.
ต้องได้แล้วล่ะ
Watanabe.
ไปไหมเนี่ย เม็ดเยอะจัง
<laughs>
อะไรอ่ะ เออ มาสักที สเต็ปเดิมนะทุกคน ล็อกประตู ล็อกใส่ทุกคนยกเว้น Jin ถ้าไม่ท้องก็ซ้ำนะ เฮ้ย ไฟในห้องเราไม่ค่อยสว่างเนาะ แล้วแบบมันก็อย่างนี้แหละเนาะ ห้องนอน ไม่ต้องสว่างมากหรอก ไปจ้า ตรวจครรภ์ ตรวจครรภ์ ไปตรวจครรภ์ ท้องหรือไม่ โอ้ย เทศกาลฤดูหนาว มันต้องทำ quest อะไรบ้างเนี่ย ตกแต่ง อุ๊ย ท้องล่ะ โอเค เพราะฉะนั้นก็ปลดล็อก เฮ้ย ซานตาคลอส แนะนำตัวอย่างเป็นมิตร
Neppy Yekin Shibs, huh?
โอ้ย ลูกร้องไห้ ยังไงหิวนมหรอ เลี้ยงดูเด็กทารก ป้อนนม
Tor?
ทักทายคุณปู่ฤดูหนาวก่อน
Grau Hispa, Yalu.
อ่า ตกแต่ง พวงมาลัย อะไรไม่รู้ ใส่ใส่ไปเถอะ ร้องเพลงด้วยกัน อืม เพลงอะไรไม่รู้ ไม่รู้จักสักเพลงเลย มามามา ไอ้อันนี้ใครอะไซมอนสกอต
Baraka, Stewart.
ฮูอิชี โอเค เดี๋ยวเราตกแต่งต้นคริสต์มาสสักครู่นะ มามามาลูกๆเตรียมตัวมาร้องเพลงแล้วเนี่ย
Gerboy. Boomle Yawatsa Bidor. Oh. Oh. Oh.
และอีเมก็ตกแต่งต้นไม้ช้ามาก
Oh.
ลูกรอร้องเพลงแล้วเนี่ย
Oh. Zibs, Wingle, Zibs, Wingle, Bazulorn. Hubet, Bonnie, Zorby, Quibs, Anubi, Vuza
เอาไม่ มันมาร้องไม่ครบ
Hey, Wingle, Zibs, Wingle, Zibs.
โอเคมันร้องได้รอบเดียวเหรอ อ๋อ มันหมดเทศกาลแล้ว เอาเถอะ งง ผมงง โอเค ใครทิ้งไปแล้ว มาทุกคนก็ถึงเวลาอันสมควรแล้ว สำหรับ อี พี ที่ สิบสอง นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและ Jin ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย